นิทานสอนใจ เรื่องลูกหมูสามตัวพี่น้องกับหมาป่าใจร้าย สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามีหนึ่งในนิทานอมตะที่หลายคนรู้จัก แต่เชื่อว่าหลายคนอาจไม่เคยมองลึกไปถึงข้อคิดที่ซ่อนอยู่ นั่นคือ ลูกหมูสามตัว นิทานคลาสสิกที่พูดถึงการทำงาน ความขยัน ความรอบคอบ และการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ปัญหาจะมาถึง ทุกชีวิตล้วนต้องเผชิญอุปสรรค แต่สิ่งสำคัญคือเราจะรับมือมันอย่างไร ขอเชิญรับฟังเรื่องราวอบอุ่น และแฝงข้อคิดดีๆ จากลูกหมูสามพี่น้องได้เลยครับ
กาลครั้งหนึ่งในป่าอันเงียบสงบ มีลูกหมูสามพี่น้องที่เพิ่งเติบโตและต้องออกจากบ้านเพื่อสร้างชีวิตของตัวเอง พวกเขารู้ดีว่าในป่าแห่งนี้มีหมาป่าตัวหนึ่งชื่อ ฟู่ชอบออกล่า จึงจำเป็นต้องสร้างบ้านเพื่อป้องกันภัย ลูกหมูตัวแรกชื่อฟางเป็นหมูที่รักความสบาย จะสร้างบ้านอะไรมากมาย เขาว่าเอาฟางมาก่อก็เสร็จเร็ว จะได้มีเวลานอนเล่น เขาจึงสร้างบ้านด้วยฟาง ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จ ลูกหมูตัวที่สองชื่อไม้คิดมากกว่านั้นเล็กน้อย เขาเลือกสร้างบ้านด้วยไม้ เพราะคิดว่ามันแข็งแรงกว่าฟาง แต่ก็ยังสร้างได้รวดเร็วไม่ต้องเหนื่อยมาก นักไม่นานบ้านไม้ของเขาก็เสร็จเช่นกัน ส่วนลูกหมูตัวที่สามชื่ออิฐเป็นหมูที่ขยันที่สุด เขารู้ดีว่าหมาป่าอาจมาทำร้ายเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจึงตั้งใจสร้างบ้านอิฐอย่างมั่นคง ถึงจะเหนื่อยกว่าใช้เวลามากกว่า แต่เขาอดทนและทุ่มเทจนบ้านอิฐหลังแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่นานหลังจากนั้นฟู่หมาป่าตัวร้ายก็ปรากฏตัวมันเดินไปที่บ้านฟางก่อน ข้าจะพ่นลมแรงๆแล้วทำลายบ้านเจ้าซะ มันคำรามแล้วก็ฟู่ บ้านฟางพังทลายลงในพริบตาลูกหมู ฟางวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนไปหาพี่คนกลางที่บ้านไม้ หมาป่าฟู่ไม่รอช้า มุ่งหน้าไปที่บ้านไม้ฟู่ ลมแรงของมันทำให้ไม้ปลิวกระจาย บ้านพังไม่ต่างจากบ้านฟาง สองพี่น้องรีบวิ่งไปหาน้องคนเล็กที่บ้านอิฐ เมื่อหมาป่าฟู่มาถึงบ้านอิฐมันพ่นลมสุดแรงเกิด แต่บ้านกลับไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว หมาป่าฟู่ลองแล้วลองอีก แต่มันล้มเหลว ลมหายใจของมันอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนในที่สุดมันต้องยอมแพ้และเดินจากไปอย่างหงอยเหงา ลูกหมูทั้งสามจึงปลอดภัย และพี่สองตัวก็ได้เรียนรู้ว่า การทำงานแบบลวกๆแม้จะเสร็จเร็ว แต่ก็ไม่มั่นคงเท่าการทำด้วยความตั้งใจ
ข้อคิดสอนใจ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยัน ความพยายาม และการเตรียมตัวให้ดีตั้งแต่แรก คือเกราะป้องกันชีวิตจากปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต งานที่ทำแบบรีบๆ ไม่ใส่ใจ แม้เสร็จเร็วแต่ไม่ยั่งยืน ในขณะที่งานที่ตั้งใจทำแม้ใช้เวลาแต่จะมั่นคง แข็งแรง และช่วยให้เราปลอดภัยจากปัญหาได้มากกว่า บทสรุปจบ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ลูกหมูตัวแรกและตัวกลางก็ช่วยน้องสร้างบ้านให้แข็งแรงขึ้น พวกเขาทำงานร่วมกันอย่างตั้งใจและมีความรับผิดชอบมากขึ้น ส่วนหมาป่าก็ไม่กล้ากลับมาอีก เพราะรู้ดีว่าบ้านอิฐแข็งแรงเกินกว่าจะทำลายได้ พวกเขาทั้งสามใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในบ้านหลังใหม่ ที่เปี่ยมไปโดยความอบอุ่นและบทเรียนสำคัญที่ไม่มีวันลืม ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนิทานสอนใจ เรื่องลูกหมูสามตัว หวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นคุณค่าของความขยัน ความพยายาม และการวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ หากชอบนิทานแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ หรือค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างนิทานดีๆ มาให้ฟังกันอีก เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ